สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแอดมินฝนนะคะ วันนี้เรามีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ นั่นก็คือเติมน้ำมันผิดควรทำอย่างไรค่ะ ปัญหาแบบนี้อาจเกิดขึ้นกับหลายคนแน่นอนค่ะ บางครั้งอาจเป็นการเคยชินจากการใช้รถคันเดิมค่ะ หรือที่บ้านมีรถหลายคันแล้วทำให้เกิดความสับสนนะคะ วันนี้แอดมินฝนมีวิธีแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆมาให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ วิธีการแก้ไขเมื่อรู้ว่าเติมน้ำมันผิด แต่ไม่ได้สตาร์ทเครื่องและยังอยู่ที่ปั๊มมีวิธีดังนี้นะคะ หนึ่ง หากยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องยนต์ให้ถ่ายน้ำมันอยู่ในถังออกให้หมด แล้วไล่ระบบใหม่นะคะ สอง เติมน้ำมันที่ถูกต้องเข้าไปใหม่ แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้สักพัก และสังเกตดูว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นหรือไม่ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ทดสอบอีกครั้งด้วยการเร่งเครื่องค่ะ ถ้าไม่มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นแสดงว่าการถ่ายน้ำมันไม่มีปัญหาแล้วค่ะ วิธีแก้ไขเมื่อรู้ว่าเติมน้ำมันผิดแล้วรถดับกลางทางขณะวิ่งอยู่นะคะ อันดับแรกนะคะ ให้ถ่ายน้ำมันออกให้หมดแล้วไล่ระบบใหม่นะคะ ต่อมาเติมน้ำมันที่ถูกต้องเข้าไปใหม่แล้วไล่ระบบอีกครั้งค่ะ จากนั้นให้ถอดหัวเทียนออกมาทำความสะอาดใหม่สำหรับรถเบนซิน ต่อมานะคะ สตาร์ทเครื่องยนต์ให้ติดนะคะ พยายามสตาร์ทเครื่องเรื่อยๆ จนกว่าจะติดนิ่งไม่ดับค่ะ จากนั้นปล่อยรถเดินเครื่องเองสักพักนะคะ เมื่อเครื่องยนต์เดินเครื่องเรียบร้อยแล้วให้ให้ลองเร่งเครื่อง หากไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆเกิดขึ้น แปลว่าการถ่ายน้ำมันเสร็จสิ้นไม่มีปัญหานะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินฝน ก็มาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบาย